ไปฝั่งนี้
ถึงแล้วอ่ะ
เอาก็ได้ค่ะ พี่เรา ได้ อันนี้ขา ผมนี่
น้อยไปเปล่า
ผมนี่ยุ่งเลยผมนี่ฟินเลยเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวตอนเย็น นี่ผมเดินมาจากกรุงเทพเลยนะ อะไรหรือเปล่า
นี่ดีนะอาการโดนน้ำไม่ได้นี่หายดีแล้ว
ทำไมอ่ะ เอาไม่อยู่อ่ะ พี่จีอย่าอู้ดิ อย่าอู้ค่ะอย่าอู้ตัวไป แล้ว
ล้างหินนะหินไม่ต้องล้าง
เขาไม่ได้เอาไปเจียพลอยนะจ๊ะ
ไม่ต้องล้างหินนะ หินไม่ต้องล้างนะครับหินนะครับ
ปิ๊กล้างเหมือนเขาจะไปเจียพลอยเนาะ
นั่งลงไปให้ นั่งล้างหินทีหลังไม่รู้สึก
ขอลำสั้นก่อนนะครับมีลำสั้นไหมเอาสั้นสุดอ่ะ
เอาลำเล็กมาก่อนเดี๋ยวลำใหญ่มาก่อนเดี๋ยวมันกวง
พี่การครับ
คิ้วแตกไม่
ครับผม
ทีมมัดขอคนมัดประจำฝาเสาละคน
บอกว่า
กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนแป๊บ เอากลับไป เต็มแล้วเนี่ย นเธอแล้ว
ปูกับฝายนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งตรงนี้นะครับใครอยากถ่ายเรียกผมได้เลย
ตรงนี้ครับตรงนี้ครับถ่ายนี้ให้พูด5หรือว่าพูด7ครับ
ไปแล้ว
ตอนสอบรู้นะครับนึกเอาไว้ว่าโกรธใครมาแทงเข้าไปให้หมดอย่ายั้ง
ไหน
อยู่ยาก
อะไรลูกน้ำอะไรคนหินมา คนหิน
รั่วครับซื้อทำไมครับ
นี่แหละจะกินให้อ้วนได้กินให้อ้วน
แค่ยืนนะถ้านอนอีกน้ำไปแล้ว
พี่อย่าขยมแรงเดี๋ยวเกินแตก
หมอโน้ตแทนที่จะมาช่วยขยมคิดว่าตัวเล็กน่ะหนีขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ ที่ทำประโยชน์เพื่อสังคม เนี่ยที่ขวนอ่ะ
เฉพาะร่องเนี้ย
ระวัง ข้างหน้าเลยพี่
แม็ก
ไป